74คูณ1ก็คือครึ่งหนึ่งของ 74 32เห็นไหมอันนี้คือ S F E นี่คือ B M D แต่จริงๆคุณไม่ต้องมาวาดมืออย่างผมก็ได้นะคุณก็ใช้โปรแกรมอ่ะ ก็บอกแล้วให้ใช้โปรแกรมได้แล้วเนาะนะครับใช้โปรแกรมคิดอ่ะตรงนี้แหละที่เป็นเอาไปคิด shear กับ bending moment ของคาน AB ไงแต่มันถ่ายน้ำหนักจากพื้นมา อันนี้ไม่ได้คิดพื้นนะ
อืม
อ่ะถ้าเป็นพื้นสำเร็จไม่ต้องคิดนะ ถือว่าสั่งสเปคนี้มาเลยแต่พื้นที่ต้องคิดคือ WC เพราะ WC เนี่ยเป็นพื้นหล่อในที่เลยต้องคิดแบบวิธีนี้ ยกเว้น WC คุณเป็น one way slab ถ้า WC คุณเป็น one way slab ซึ่งส่วนใหญ่ไม่เป็น ใครออกแบบห้องน้ำเป็นสัดส่วนแบบกว้างกว้างกว่ายาวเยอะๆมีไหม ไม่ค่อยใช่ไหมส่วนใหญ่นะ WC เนี่ยจะเป็น two way slab แน่ๆห้องน้ำเพราะเราจะออกแบบห้องน้ำกว้างกับยาวใกล้ๆกันใช่ไหม คุณเคยเห็นห้องน้ำ1 เมตรครึ่งคูณ3 เมตรไหม ไม่มีห้องน้ำส่วนใหญ่เป็นเท่าไหร่ เมตรครึ่งคูณ2 เมตร
แล้วถ้ามันยาวมันไม่เท่ามันไม่ใกล้กันเหรอคะ
นะ
ถ้ามันแบบรูปร่างแปลกๆอาจารย์โค้ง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 ๆยาวๆนะ
อ่ะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้เหรอคะ
ไหนเนาะ
อันนี้กว้างนี่ยาว แล้วก็ออกแบบ
ไหน อ่ะก็เอาจากส่วนกว้างก่อนเลยอ้อยมันพื้น2อัน อ่ะกลุ่มนี้อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างกลุ่มนี้กลุ่มนี้มันเป็นงี้มันทำห้องน้ำอย่างนี้ มันมีแนวอย่างนี้ แนวนี้แนวนี้แล้วมีคานย่อยอย่างนี้อีกอันหนึ่งแล้วมีห้องน้ำอย่างนี้แล้วมันทำห้องน้ำอย่างนี้นี่อันนี้คือห้องน้ำนี่ดูนะอันนี้คือห้องน้ำแต่ห้องน้ำแบบนี้คุณก็ต้องออกแบบเป็นห้องน้ำ WC สมมติว่า 1.1 อันนี้ก็คือ WC 1.2 คนละพื้น
อ๋อคิดคนละส่วน
คนละพื้นเห็นไหม
นะคิดคนละส่วน
ก็พื้นนี้ช่วงหนึ่งเพราะมันมีคานรอบอ่ะใช่ไหมนี่ก็หนึ่งพื้นนี่ก็หนึ่งพื้น
อืม
เห็นไหมครับ นี่ก็หนึ่งพื้นนี่ก็หนึ่งพื้นเห็นไหมแต่คุณไม่ต้องตกใจถ้าคุณทำจริงลองไปทำจริงคุณทำทั้งหมดไว้ใน Excel คุณจะกลัวอะไรว่ามันจะมีกี่พื้น ฉันแค่ไปเปลี่ยนตัวเลขตัวเลขตัวเลขเนี่ยใน Excel หรือแม้กระทั่งตัวเลขเนี้ยไปเปลี่ยนใน Excel อ่ะ ใช่ไหมคุณก็แค่เอา shear กับโมเมนต์สูงสุดไปแทนในสูตรเดิมเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ไหมจำได้ไหมเวลาคิดอ่ะก็แทนในสูตรเดิมอ่ะ ยิ้มยิ้ม ภาพนั้นยังติดตา ภาพอะไรนะไอแมวยกกล่องอ่ะ ยังติดตา
แมวยกกล่อง แมวอะไรอ่ะ
เออ จริงๆ คุณดูดีๆ ที่จะคิดเหล่านี้เห็นไหมถ้าจะคิดคานก็เหมือนกันคุณดูนะ dead load จากฟลอร์ก็คิดมาแล้วไง ใช่ไหม ก็คุณก็เอา dead load จากฟลอร์มาแทนในค่านี้ซึ่งสมมติเป็น Excel ไงพอเป็น Excel เสร็จdead load จาก beam คุณก็แทนค่าตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยคุณก็เว้นตรงนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้คูณนี้คูณ1เมตรคูณ2,400ก็เท่ากับเท่านี้ละ ทำด้วย Excel อ่ะจะง่าย คุณทำชีตเดียว ชีตนี้คำนวณพื้น ชีตนี้คำนวณคาน ชีตนี้คำนวณเสา จบแล้วนี่ คุณทำ3ชีตเอง get ไหม get ไหม คุณทำแค่3ชีตเองนะ ถูกไหมชีตคำนวณพื้น ชีตคำนวณคาน ชีตคำนวณเสาทำแค่3พื้นเอง3ชีตเองก๊อปปี้ได้ทำมาหากินได้ตลอดเลย เห็นไหมเพราะที่เหลือคือคุณแค่เปลี่ยนตัวเลข เปลี่ยนตัวเลขแต่อย่าลืมตัวเลขความสัมพันธ์มันมา อ่ะข้อดีของ Excel คืออะไร พอคุณทำพื้น คุณสมมตินะ สมมติครับทำพื้นละคำนวณน้ำหนักที่พื้นได้ 588 สมมติคุณคำนวณพื้นได้ละ สมมติเป็นพื้นนี้แล้วกันเป็น WC สมมติอันนี้เป็น WC นะ สมมตินะ อันนี้แบบสมมติให้เนียนหน่อยสมมติอันนั้นลืม อันนี้เป็น WC แล้วกัน สมมติเป็น WC 3คุณก็ได้เซลล์นี้ใช่ไหม ที่เป็นเซลล์ sum ของทั้งหมดนี้ใช่ไหมคุณได้เซลล์นี้มาแล้ว แล้วเวลาคุณไปคิดพื้น สมมตินี่คือชีตที่คิดพื้นไอ้คิดคานเนาะแล้วคุณกำลังจะหา dead load ของฟลอร์ที่ลงคานนี้ คุณก็ไม่ใช่พิมพ์ตัวเลข 588 นะ คุณก็เอาชีตนี้เท่ากับ แล้วคุณก็มาจิ้มเซลล์นี้จึ๊บจบไหม แล้วเวลาคุณเปลี่ยน 150 อุ้ยตายหาแล้วไม่เอา dead load ขอเปลี่ยนเป็นห้องนี้ขอเปลี่ยนห้องนี้จากห้องนอน เป็นห้องรับแขก คุณก็แค่ไปเปลี่ยน live load ตรงนี้ใช่ไหม และไอ้ตรงนี้เปลี่ยนอัตโนมัติไหมเปลี่ยนแล้วไอ้ตรงนี้เปลี่ยนอัตโนมัติ ไอ้แค่นี้เปลี่ยนอัตโนมัติไหมเปลี่ยน แล้วทั้งหมดเปลี่ยนอัตโนมัติไหมเปลี่ยน เห็นไหม ง่ายนิดเดียว จริงๆ คุณแค่มาเปลี่ยนตัวเลขเหล่านี้ ในชีต Excel อ่ะ ที่ไม่ได้ทำกันเองตอนโครงสร้างไม้เลยเนี่ยที่ก๊อปกันมาอันนั้นไม่เอา เหตุการณ์นี้ไม่เอานะเราขอไปทำเอง แต่ละกลุ่มนะไปทำชีตเอง ไปทำชีตเองชีตใครชีตมัน อย่าไปก๊อปชีตเพื่อนเพราะแนะนำเลยนะ อย่าไปก๊อปชีตเพื่อน เพราะไอชีตที่เพื่อนทำอ่ะ มันเข้าใจไอ้เพื่อนอ่ะมันเข้าใจ แต่เราก๊อปมาถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะ หรือเราเข้าใจผิด เพื่อนเขียน DL เหมือนกัน DL 1กูว่า DL 1อ๋อกูเข้าใจว่า DL 1คือพื้น แต่เพื่อนอีกคนบอกว่าไม่ใช่ D กูไล่ตั้งแต่ท็อปปิ้งลงมาหาพื้น เข้าใจไหม มันก็จะไม่รู้กันดังนั้นผมแนะนำว่าชีตใครชีตมันทำเอง แล้วคุณจะเข้าใจมันเองว่าไอ้ DL 1ฉันคืออะไร LL 1ฉันคือบางคนมี LL 2ตัวก็มีนะ live load ที่ 1 และกับ live load ที่ 2 ก็ได้ บางคนคือก้ำกึ่งไว้ห้องนอนหรือห้องนั้นดี เช่นแบบ DL1 เป็นห้องนอนสมมตินะ DL1 เป็นห้องนอนสมมติเป็นห้องนอนละ150ผมก็เลยมานั่งนึกเอ๊ะถ้าวันหนึ่งเจ้าของมันเปลี่ยนแปลงอะ เปลี่ยนแปลงจะเอาห้องนอนสมมติมัน ถ้ามันเปิดเซเว่นมันเอาห้องนอนชั้น2ไปทำเป็นโกดังเก็บของแน่นอน โอ้ยเปิดโกดังเก็บของผมเจอละโกดังเก็บสินค้า600 600ใช่ไหมแสดงว่า DL2 ผมอาจจะต้องเพิ่มไปอีก450เผื่อไง เป็น option เสริม เพราะว่า150บวก450เท่ากับ600อย่างเงี้ยคือผมคิดเผื่ออนาคตก็ใช้เซลล์นี้แหละบางคนก็อาจจะมี LL1 LL2 ใช่ไหมหรืออันนี้ LL DL เสร็จยังไม่พออาจจะมีอีกตัวนะ secondary load จำได้ไหม สมมติเป็นดาดฟ้า ดาดฟ้าต้องคิดอะไรอีก secondary load นอกจากน้ำหนักของ live load กับน้ำหนักของ dead load สมมติเป็นดาดฟ้า ฝนตก ฝนตกน้ำนองสมมติเราคำนวณละรูที่ระบายน้ำทิ้งขนาดเท่านี้น้ำนองสูงสุดอาจจะนอง5เซน ไอ้น้ำที่หนาขึ้นมา5เซนอ่ะเป็นน้ำหนักไหม
เป็น
เป็นก็เป็นไอ้ secondary load ที่ต้องใส่ไง ถ้าเห็นภาพชัดขึ้นถ้าคุณไปทำตึกนี้ที่เมืองนอก สมมติไปทำที่มิชิแกน
หิมะตก
หิมะตก คุณก็ต้องหาว่าหิมะตกสูงสุดมันสะสมหนากี่เมตร ของเขตนี้ ที่เขากำหนดที่เทศบาลเมืองมิชิแกนกำหนดว่า หิมะต้องคำนวณถึงกี่เมตร เงี้ยคุณก็สมมติมิชิแกนบอกเลยหิมะต้องหนาไม่เกิน ไม่ต่ำกว่า 2.5 เมตร สมมติผมใส่ 2.5 เมตรของน้ำหนักหิมะลงไปเห็นไหมมันก็คือจะเป็น secondary load ที่1เนี่ย ไปเจออีกสมมติโอ้เขตนี้อยู่บนเขตรอยเลื่อนแผ่นดินไหว คุณก็ต้องใส่ special load เรื่อง seismic load ก็คือแผ่นดินไหวใส่เข้าไปอีกใช่ไหมตามเทศบัญญัติหรือตามข้อกำหนดใช่ไหมมันก็อาจจะมี secondary load 1 2 3 4 5 แล้วมีอีกนะอันสุดท้าย special load ใช่ไหม special load คืออะไร
พิเศษ
สมมุติเป็น concert hall
อ๋อ
มันต้องมีน้ำหนักแรง impact กระทืบ stadium สนามกีฬาเห็นไหมก็ต้องมี special load ใส่เงี้ยหรือเป็น special load ด้านอื่น อะไรดี special load นี่มันก็ special จริงนะมันก็ค่อนข้างยกตัวอย่างยากเพราะมันเกิดน้อย ฐานยิงจรวดแล้วกันเนาะ หรืออย่างงี้
สระว่ายน้ำ
หลังคาบ้านเนี่ยหลังคาบ้านเป็นคนอีสาน อยู่ใน แถวอีสาน ซึ่ง มันมีฤดูหนึ่งกูจะเอาบั้งไฟ ขึ้นไปจุด แล้วมันก็มีแรงกระแทกจาก ไฟของบั้งไฟสมมุติมันมีก็ special load ไหมล่ะที่ต้องคิด load ที่มันต้องรับแรงเนี้ย get ไหมคือแรงอะไรก็ตามที่มันเป็น special เฉพาะซึ่งคุณก็ต้องไปหาเองว่ามันมีไหม อันนี้เป็นประเด็นนะครับผมก็ต้องไปหาเองว่ามี special load ไหมถ้ามีก็ต้องใส่ไว้ก่อนเวลาเราออกแบบพวกนี้เราก็ต้องเผื่ออนาคตไปหมด แต่จริงๆไอ้พวกนี้วิศวกรมันจะเป็นคนคิด แต่ถามว่าคุณก็ต้องรู้ เพราะคุณจะต้องไปบอกไอ้วิศวกรมันได้ว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตึกแถวหลังนี้นะ มันจะจุดบั้งไฟด้วยนะบั้งไฟพญานาคด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปคิด special load ให้มันด้วยหรือบอกว่าแต่ส่วนใหญ่เป็นถามนี่แค่บอกว่าเนี่ย หลังคานี้นะ ตอนช่วงหิมะตก มันจะหนาถึง 2 เมตร เข้าใจไหมดังนั้นประเด็นเนี้ยทำไมสถาปนิกก็ต้องรู้อ่ะ มันก็ต้องรู้เพราะคุณเป็นคนออกแบบ dimension มันตั้งแต่แรก ถึงคุณจะไม่ได้เป็นคนออกแบบโครงสร้างตัวสุดท้าย แต่โครงสร้างตัวแรกที่คุณออกแบบมันก็ต้อง พอเป็นไปได้ใช่ไหม ถูกป่ะไม่ใช่ออกแบบ flat slab ยื่น3เมตร50แต่หนา5เซน เป็นไปไม่ได้ get ไหมหรือออกแบบตึก 5 ชั้นที่เสาชั้น 1 ขนาด 10คูณ10 เซน มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นขนาดเสาขนาดคาน depth ของ ceiling ที่จะลงมาเนี่ยมันพัวพันกับสิ่งที่คุณออกแบบเขียนในแบบ ใช่ไหมไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์คือไม่ได้อะมันต่ำลงมาขอขยับทุกชั้น ขอขยับทุกฟลอร์ขึ้นอีก 30 เซนนะจ๊ะ เกิดเหตุการณ์ฉีกแบบกันขึ้น ไม่ทำแล้วเว้ยใช่ไหม นะดังนั้นเบื้องต้นคุณก็ต้องรู้ว่ามันรับน้ำหนักยังไงมาจากไหนเนาะที่มันต้องมาคิดเนี่ยนะดังนั้นอันนี้ก็เหมือนกันผมก็แนะนำว่าคุณก็ต้องไปคิด พอคิดเสร็จนี่มีจุดสำคัญมีจุดสำคัญคุณเห็น A ไหม A B เห็นไหม A B คืออะไรครับ จากชีตนี้ สมมติชีตนี้คือชีตคาน A B คืออะไรครับ เสา ซึ่ง A มันจะไปถ่ายให้เสาต้นไหนเนี่ยดังนั้นตอนนี้นะ คุณก็ต้องวาดเสาใช่ไหมถูกว่าเสา สมมติมีเสา ปกติเราวาดไง 1 2 3 4ใช่ไหม A จึ๊ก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  B C ใช่ไหมตอนนี้ ตั้งชื่อเสาได้ยัง หรือตั้งชื่อช่วงคานได้ยัง
ได้แล้ว
เสาต้นนี้ชื่อว่าเสา A3 B3 ใช่ไหมไม่มี อันนี้ไม่มีเสาถ้าไม่มีก็แล้วไปแต่ถ้ามีก็ได้ ถ้าคุณจะทำเสาก็แล้วแต่ ใช่ไหมแต่ถ้าเสาตัวนี้คือ C3 ถามว่าเสา A3 ดูนะ ดู A3 ก่อนนะ เสา A3 มีน้ำหนักจากคานตัวไหนบ้าง 1 2 3 ดังนั้นเวลาคุณจะคิดเสาสมมติตอนนี้มีชีตละชีตเสาสมมติขอมาไกลๆหน่อย ไม่มีที่แล้ว คุณบอกคิดเสาคอลัมน์ C A3
ไม่ได้
เสาตัวที่ A3 นะครับ
ปวดคอมากกว่าตอนนี้
คุณก็ต้องบวกน้ำหนักสิใช่ไหม น้ำหนักมันก็มาจากคานตัวไหนบ้าง อันนี้คือคาน
ปวดคอที่ต้องมองอย่างเงี้ย
A1 แล้วตั้งชื่อก็ได้คาน A1 ถึงคาน A4 อันนี้คือคาน A3 ไม่ใช่ อันนี้คาน A3 ถึง A4 เห็นไหมแล้วตรงนี้คือคาน 3A ถึงคาน 3B ดังนั้นตรงนี้มันก็ประกอบไปด้วยน้ำหนักที่ลงเสาตัวนี้ใช่ไหมน้ำหนักที่ลงเสาตัวนี้โหลดที่ลงเสาตัวนี้ประกอบไปด้วย3ตัวไง เห็นไหมสามคาน ก็คือคานที่มาจาก ตัวแรก A1 A3 คานตัวที่2คือ A3 A4 คานตัวที่3ก็คือ A3 A3B เท่ากับเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ทำไงถ้าเป็น Excel จิ้มไปเอาชิ้นนี้จิ้มตัวนี้เห็นไหมถ้าคานตัวนี้เห็นไหม สมมติคานตัวนี้สมมติคือคานตัวนี้ตัว A3 เห็นไหมคุณก็ต้องหาทั้งหมดที่มันลง A3 มาบวกกันให้ครบและนี่ก็คือน้ำหนักสุทธิของคานทั้งหมดที่มันของเสาต้นนี้ที่ต้องรับไปทั้งหมดเห็นไหมเป็นก้อนกลมๆไว้แล้วก็ออกแบบเสาแค่นี้เอง แต่ผมแนะนำอย่างนี้ คุณไม่จำเป็นต้องออกแบบเสาอย่างนี้ทุกต้นนะ ถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนี้หาน้ำหนักของเสาทุกต้นก่อน ผมจะหาน้ำหนักของเสาทุกต้นในนี้หาให้หมดหาให้หมด พอหาหมดเสร็จแล้วผมจะจัดกรุ๊ปแล้ว จัดกรุ๊ปแล้วนะ สมมติพอดีมันมีสีเดียวเนาะมันอาจจะดูยากสมมติอันนี้ก็ได้นะสมมติเราเขียนนะ ตึกแถวไปงี้ อย่างนี้แล้วกัน ก็มีเสาต้นนี้เสาต้นนี้ เสาสมมติอันนี้เสาอ่ะง่ายๆ